สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนจ้ามาฮอดเฮือน ลุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้เฮาก็ได้เอ็ดต้นเอียงให้ลุงเบิดแล้วอีแม่ก็เอ็ดแล้วนางน้อยครอบครัวแน่แล้วก็มีของน้องมุกเฮาแบ่งกันเอ็ดเป็นคนละต้นคนละต้นนะ มาฮอดแล้ววันนี้ก็ สิถ่ายบรรยากาศหน่อยหนึงก็สิไปหาล้างถ้วยซอยเอ้ยเพิ่น ทางหลังพุ่นแหละ เอาพากันอายเบิดแล้วบัดนี้ <laughs> เอาแล้วเบิดละติ
แล้ว
เอามาสา หากันมาจะจากแบด <laughs> พากันเขินแล้ววันนี้
โอ้
<laughs> ยิ้มยิ้ม
เอาเอายิ้มได้
<laughs> ผู้ทางในพุ่นกาหลายคนเขาเจ้าเอ็ดกิน
เอาน้ำจีตอนนี้กำลังตะอันนั้นนั่งหัวดังตะนี่ก็ว่า
นี่หน้าไทยเอาคนเว้านี่
เอาเอา ตั้งเพื่อร่างซ้ำเด้อตอนนี้เด้อ
<laughs>
เราในตีพวกจะกระดิ่ง
อีกคนหนึ่งเข้าไปลักลีในห้องน้ำออกมาเลย
ไอ้เลี้ยงอ่ะ เรียบ
นี่เท่าคลิปเดียวนึงก็ลักอายแล้ววันนี้ <laughs> ว่าสิมาล้างถ้วยก็แล้วแล้วไล่ก็แล้วแล้วเบิ่ง
ใจขยันขยันเขาบอกเลยเดี๋ยวนะค่ะ
เอ้าบ่เอิญออกมานำเลย
มาแล้วบอกป่า แม่บัวนะมาแน่แม่ ตีพวกจะกระดิ่งโอ้
<laughs>
โบไปไปอ่านแล้วของ โบ ขอสิถาม ขอห่วงรถขอขอ
อายกล้องก็บ่จักเนาะ
ไม่บอก เรียบ เรียบกูขี่กู
<laughs>
อ้วนพี่
เอาเอาเอา
เบิดอะบอก เก็บมามันเบิดหนังบาทเดียวเดียวเลย ไว้เพื่อนละมาแน่ หนังไว้เทื่อ ขี่หายะตก อ่าบาทนี้
อะไรอุตส่าห์ถอดกระโปรงมาว่าสิล้างซอย <laughs> เดี๋ยวตอนแรกสิได้ล้างอีกนี่ ตอนแรกอีก นี่ อันนี้รูปลุงเนาะ เก็บขันไว้แบบนี้ สิมีนี้พร้อม
ของนางใหญ่
ของน้องมุก
นี่ของนางน้อยนี่ของแม่ เฮ็ดให้ลุงเฮ็ดให้เขา
แม่เล่นให้ลูก ทางพุ่นแน่
ส่วน ส่วนนั้นแม่นอ่าเครื่องที่เขาเจ้าสิมาโม้บุญแหละสิบ่ให้เขาเจ้านั่งอยู่ในเรือนเพราะว่า อ่าป้องกันโควิดแน่เขาเจ้ามาแล้วสิเอาข้าวปุ้นใส่ในโอเขาเจ้าแล้วให้เขาเจ้ากลับปะ
แม่เอ๊ะเป็นถุงเป็นถุงไว้แมันบ่
แม่นนะ
มีขนมพร้อม
ขนม
อันนั้นเกี่ยวกับมืออื่น
มื้ออื่น อ่ะแม่นยังแม่นยังเขาเอิ้นหยังคะ กันสิเคนในครูบาจ้ะพี่น้อง ส่วนนั้นเลย ฮะ เอ๊ะตัวตัวคันคันสามสี่ มีค่ะมีคันครูบามีคันครูบา
เสื้อนี่ก็เป็นเสื้อน้องมุกซื้อให้ลุงเพิ่นกับทรง เสื้อกับทรง นี่เราก็สีเขียนซื้อใส่เนาะ ลุงเพิ่น มาไอ้ลุงเข้ามาเร็ว มาเร็ว
ยังซื้อส่งให้กูจะนุ่งบ่ได้
เอาครับบ่
โอนครับบ่
ครับยังเอาเข่าบ่ได้นี่มันซ้ำไม่รุ่นผุนค้าหล่อบ่หล่อ
ไกเตโน่ได้นี่ นี่ก็เพิ่นมาซอยมาซอยแล้วก็เฮาก็สิเอาข้าวปุ้นกับน้ำให้เพิ่นเพราะว่าให้เพิ่นมากินอยู่เรือนหั้นนะ เฮาก็ป้องกันโควิดแน่ นี่ก็คือกระดูกที่เขาเจ้าฟักไว้ สิฟักอิหยังสีนี่พัด
ก็
อ๋อ สิก้อยบ่ เพิ่นก็แบ่ง
ถ่ายออกมาแต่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 ในแค่ละ
แบ่งเวะกันเอ็ด โอ้ยอีเมะสิแกงอันน่ะ
แกงหวายลูก
ใส่กระปู
ตื่นแต่เช้าๆนี่มีหวายมีกระปูมีแล้วก็ ซี้นกระดูกหมู
ลุงเพิ่นมักกินเนาะ
แม่นแหละตัวนี้มันเพิ่นมักกินที่สุดเลย แม่นไงก็ สิพยายามเฮ็ดให้แซ่บที่สุดเลยในชีวิตเลยว่าซั่นซะ แล้วก็สิมีผักนี่นะ
ใส่ผัก
เออผักสะอม
แม่น ผักเน่า
ผักเน่าผักเน่าบ้านเฮา
ยังมืดอยู่เลย นะเปิดไฟเลยนี่ยังมืดอยู่เลยเห็นบ่ นี่ คอยกำลัง ถ้วยกับข้าวเจ้าตั้งแต่สี่โมงตื่นมาแต่เช้าๆ
ลูกก็ล้างถ้วยเลย
แม่
อืมกระปูนี่ตัวใหญ่กระปูแดงนี่พี่น้อง
ตัวบ่ใหญ่ๆหนึ่งกามนะ ข้างในเขาเจ้าก็เอ็ดผู้หนึ่งซอยซีน เพิ่นสิอันนะเอ็ดก้อยและอีกผู้หนึ่งก็ อันนั้นเฮ็ดไว้ สิล้างเฮ็ด แล้วก็มีมาฟักพร้อมบ่เขาเจ้าเอาไว้หั่นน่ะ
อืม
ใส่ปลาแดกแม่นบ่
ใส่ปลาแดกลงไปเลยเป็นนัวแม่ใส่แล้วนะก่อนลูกสิออกมา
ขั้นตอนต่อไปอีกใส่ผักโขมลงไป
เสร็จแล้วแล้วก็มัน
เรียบร้อยบ่
แม่นแหละ
ใส่ผักโขมแล้วก็ทาให้มันอันนั้นอีกหน่อยหนึ่งก็ปรุงลงแล้วเนาะ
แม่นแหละ
แซ่บแห้งแซ่บแล้ว
แซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บหลายนัวหลาย อ๋อกระปูนี่เลยน้อย โอน
ซื้อมาแต่บ้านเฮาพุ่นเนาะ
แม่นแหละ ซื้อมาแต่วินา
สวยแล้วคนก็เริ่มมาซอยเวียกซอยงาน
ว่ามันแตกได้เลย มันแตกได้ ต้มใส่กระป๋องบ่เป็น สิเลิกแพ็คบ่นี่ฮะมา
นี่เฮ็ดเฮาก็เรียบร้อยแล้วส่วนทางพุ่นเฮาก็แพ็คเครื่องเรียบร้อย
ของกินของเฮามื้อนี้ก็สิมีเก้าอย่างนะ มีแกงหวายมีส้ม มีลาบปลาตองพร้อมนี่ มีบักเล่น มีออมหมกฟักแล้วก็มีลาบมีลาบหมู แล้วก็ไก่ไก่ที่ซื้อมาเมื่อวานนี้ ส่วนนั้นเขาจะเฮ็ดหวานให้ลูกไปเบิ่งนะการเฮ็ดหวาน
เก้าอย่างเนาะ
อาจจะว่าเขาเจ้าสิใส่แต่เก้าถ้วย เหลือจากนั้นก็ให้เขาเจ้าผู้ที่มาทำบุญในเช้ามื้อนี้สิกินพร้อมเด้อ
นางน้อยก็นั่งแพ็คของกินได้ประมาณห้าหกอย่างแล้วก็ เหลือสองสามอย่างนี่แหละ
ก็ถึงขั้น ที่เอา พาข้าวเข้าไป ให้อาญาเพิ่นฉันแหล้วเนาะเพราะว่า ก็เกี่ยมกันแต่เช้านี้ใส่บาตรก็แล้วแหละมีแต่ให้เพิ่นฉันข้าวเด้อ
อืมบ่วงก็ใส่ นี่เจ้า
ไปไปนั่งอยู่พุ่นเลย เอาน้ำหยาดมานำลูก นั่นแหละน้ำหยาด ไปย่าง ย่าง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 
คลิปนี้นั่งกะสิขอลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า